เป็นหยังเนาะบัดนี้
ตั้งแต่เฮาอยู่น้ำกัน ตั้งแต่เฮาแต่งงานกัน3 เดือนแล้วเป็นจังไดแน่ ส่วนพี่ว่า โอ้ยสมันดีคักแท้
ดีมองเลยจ้า
นอนนำเจ้าอยู่สู่คืน
โอ้ แม่นติ
หางเถือ ฟังเสียงค้างคือจังไงสะอือ อยากรู้ว่าเป็นแนวไหน อันลีลาบอยศิริชัย เป็นจังไหนละนอนอ
ไปโทรหาไม่ยังไงเดี๋ยวบอก ขันเย็นไปอยู่แล้วไปต่อแล้วได้เนี่ย
ไปแล้วแม่ป้า
เพราะว่ามันหยังดอกเขาติโทรหาเรา18บวกได้นะแต่ว่าข่อยบ่ค่อยถนัดปานใด
โอ้ย นะฮะ เอาละ
ฮะ
เจ้าสิล่ำอยู่บ่
บ่ล้ำดอก
นี่ยังดอกบัวเจ้าขึ้นตูมแท้
เอาดอกบัว ดอกบัว
โอ้ยเอามาถือช่วงนี้ดีว่ะ
ด้วยรักและบูชา
เราไปกู้มาเลยนะ
ไอ้เจ้าเป็นคนบ้านไหนเนี่ย
ฮะ
ร้อยเอ็ดติ
ว้า
อำเภอไหนอย่าว่าอยู่โพนทองเด้อ
ว้า
เอา
อาสามารถอาสามารถ โอ้มาเหตุงานอยู่นี่บ่จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
เจ้าจะจับเมียมือข่อย มา ตักข่อยนี่
ว้า เอาให้พ่อบอยนี
ข่อยสิได้เฮ็ดอาชีพนี้ได้โดนปานใดนี่หือ
่ บ่ได้ดอกเจ้า
ต่อไปสิบ่ได้ใส่กรงเล็กไปติมือ
เดี๋ยว
ฮะ
ดอกบัวตูมมันจะตูมยากกว่า
พี่ไม่รู้หรอกความหมายของดอกบัวมันหมายถึงอะไร
หมายถึงอะไร
หมายถึงความรักที่บริสุทธิ์
ว้า
มันใกล้สิเข้าพรรษาแล้วเนาะ
โอ้ยมันก็บริสุทธิ์โพด มันบ่มีดอกรุ่นในผู้ใดสิมาตูมซ้ำเนี่ย
พอยากรู้ว่ามันพับได้บ่
เออ คอยบ่อยากพลาดของเจ้าของเลยกันเปรียบเทียบกับดอกบัว บานเพอเวอร์
อ้าว
แม่นี่ดีติแม่
กัดตัวเองเจ็บน้อยสุด เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ขอบคุณค่ะ
มา
โอ้ขอบพระคุณครับ
แล้วไปคอยกินแล้วมา
ขอบคุณมากมายเลย ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะขอกินของกับพ้องกันเลย
อีพอเราขอไปดิ
เจ้ากระไดเนาะอยู่นี่สองคนนี่เจ้ามาแก้วเดียวจังไหน
อีพอเราขอไปดีตอนแรกนะ
เตี้ย เอาของไหนตอนนี้
วันนั้นได้จบดีลำเลียง
เตี้ย เอาสี่ซะ
เศร้าเป่าแค้นซะอาจารย์
ก็ยังนั่งเอกสิออกอยู่บ่เศร้า
ฝากผลงานด้วยนะฮะเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีงานทั้งงานซิงเกิลใหม่แล้วก็งาน cover ที่จะมาให้พี่น้องแฟนๆนะครับในส่วนของใจเกินร้อยก็เตรียมตัวไปเปิดฤดูกาลนะครับเดือนกันยายนนี้นะฮะแล้วก็ตุลาคมน่าจะได้มาสถานที่นี้พระประแดงโปรโมชั่นเหมารอบตลอดปี
โอ้ค่ะ
ครับผม
ฝากติดตามข่าวสารต่างๆด้วยที่ทางแฟนเพจพระประแดงโปรโมชั่นด้วยนะคะ
ครับแอนอรดีครับงาน cover เป็นจังไหนแน่
cover ตอนนี้ฝากพี่น้องติดตามให้กำลังแรงใจพี่หลายผลงานเพลงแต่ว่าล่าสุดที่พี่น้องได้ฟังสดๆไปนาสิเป็นในใจอยากได้สอง
ครับ เอา
นะคะผลงานเพลง
ในใจได้สองได้นอกบาน
ตอนหกมันวางไหน คิดไว้ ในใจ น้องก็อยากได้ทั้งสอง แต่กลัวคิดที่คิดพอ ถูกคนบอกว่าบ่ดี สิเลือกผู้นั้น ก็ยังเสียดายผู้นี้ ตัดใจ บ่ได้อีหลี หากพี่สองคนเท่ากัน จากดวงชะตา ยังน้อมาให้มารู้จักได้สองชายสุดที่รัก มาเป็นคู่ของฉัน ถอนหัวบ่ได้ ในเมื่อหัวใจผูกพัน ต่างคนต่างก็สัมพันธ์ แบ่งปันหากันบ่ลงตัว
ตัดสินใจเด้อเลือกเอา
มันเป็นไปได้ ในใจอยากได้ทั้งสองผู้อยู่ว่าบ่ถูกต้อง แต่น้องก็คิดไป ทั่วหนึ่งหญิงสองชายมักง่ายหลายจนดาวมืดมัว ไผ สิว่าสัวกะสร้างเพื่อคืนมา เอาจังใด้
โอ อันนี้หมายถึงเพิ่นคิดไว้ซื่อเด้ คันเพิ่นเสียวอีหลีเพิ่นต้องว่าลองมาจังซี่
ว่าสิลองให้ฟังหน่อยๆได้ผ่านจบเพลงซ้ำ
คันเพิ่นเอาจริงเพิ่นสิลองมาไผสิว่าซัวกะสร้างกะสร้างกะสร้าง
โอ้ย
อันนี้แค่เพิ่นคิดซื่อๆคันเพิ่นเสียวอีหลีเพิ่นต้องกะสร้างกะสร้าง
คนละเพลงคนละเพลง อีหยังก็บ่สู่เพลงนี้ดอก
เพลงหยังครับ
มักเบารุ่นน้องจ้า